สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในรอบเพลย์ออฟเกมนัดชิงนะฮะ ทั้ง 3 คู่ประจำเช้าวันพุธที่ 30 มีนาคมกันหน่อยดีกว่า ก็เริ่มกันที่โปแลนด์ก็เอาชนะสวีเดนไป 2-0 จากโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้แล้วก็ปีเตอร์ซิลิสกี้ครับ ก็ผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายจนได้ส่วนสวีเดนก็ตกรอบไป โปรตุเกสเอาชนะนอร์ทมาซิโดเนียไป 2-0 จากบรูโน่ เฟร์นันเดสครับยิง 2 ประตูไปเลยครับพาโปรตุเกสไปเล่นรอบสุดท้ายเช่นกัน ส่วนอีกคู่หนึ่งต้องรอโปรแกรมเตะอีกทีนะฮะระหว่างเวลส์นะฮะเพราะว่าต้องรอคู่ของสกอตแลนด์กับยูเครนเตะกันก่อนครับผมซึ่งตอนนี้ยังต้องเลื่อนการแข่งขันแบบยังไม่มีกำหนดอยู่ และนี่คือบทสรุปล่าสุดครับทีมที่ผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกในโควต้าของยุโรปนะครับผมก็จะมีเซอร์เบีย สเปน สวิส ฝรั่งเศส เบลเยียม เดนมาร์ก เนเธอร์แลนด์ โครเอเชีย อังกฤษ เยอรมัน โปรตุเกส โปแลนด์ แล้วก็อีกหนึ่งทีมรอลุ้นกันครับว่าจะเป็นใครระหว่างเวลส์ สกอตแลนด์ หรือยูเครน